สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา Tesla Model 2 จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กกระทัดรัดของแบรนด์เทสลาคันใหม่ และมีข่าวลือว่าจะสร้างรถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่ต่ำที่สุดของแบรนด์เทสลาและมันอาจเป็นไปได้ เพราะการใช้เซลล์แบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่กำลังผลิตอยู่ในปัจจุบันนี้ จะช่วยลดต้นทุนได้มากมายกว่าครึ่งเลยทีเดียว โดยเทสลามีต้นแบบของรถยนต์ EV ขนาดเล็กกระทัดรัดอยู่แล้วในประเทศจีน ซึ่งบริษัทกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนารถยนต์ ส่วนการผลิตรถยนต์และการทดสอบครั้งแรกนั้น สามารถเริ่มได้ในปลายปี 2022 นี้ ซึ่งจะสอดคล้องกับเป้าหมายของการเปิดตัวของเทสลาในโมเดลปี 2023 ด้วย สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ Tesla Model 2 จะมีนักออกแบบชื่อว่าโคลิซ่าได้ปล่อยภาพ render ออกมาให้เราเห็นถึงการออกแบบที่ดูหรูหราแต่แฝงด้วยความสปอร์ต แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่จินตนาการ ซึ่งรถยนต์คันนี้จะเป็นแฮชแบ็กรูปทรงไข่ การออกแบบด้านหน้าชวนให้นึกถึงโมเดล 3 ซึ่งไฟหน้าตั้งตรง ไฟท้ายรูปทรงตัว L ส่วนด้านข้างจะมีมือจับประตูซ่อนอยู่ในตัวรถ โดยรวมแล้วยังคงสไตล์การออกแบบของ Tesla เอาไว้ ส่วนในด้านขุมพลังของ Tesla Model 2 อาจจะมีข้อมูลในด้านเทคนิคไม่มากนัก เกี่ยวกับ Tesla คันเล็กรุ่นนี้ ซึ่งตอนนี้ทาง Tesla ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการออกมาในตอนนี้ สำหรับแบตเตอรี่ Tesla Model 2 ทาง Tesla ระบุว่าอาจใช้ชุดแบตเตอรี่ LFP ของ CATL ที่มีพลังงาน 40-50 กิโลวัตต์อาวโดยให้ระยะทาง 402 กิโลเมตร ถึง 468 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC ซึ่งจะเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองเป็นหลัก สำหรับราคาจำหน่าย Tesla Model 2 หากมีการผลิตขึ้นจริง คาดการณ์ว่า Tesla Model 2 จะมีขนาดใกล้เคียงกับ Volkswagen ID3 และ Nissan Leaf และมีการคาดการณ์ว่าจะมีราคาจำหน่ายประมาณ 25,000 เหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 889,000 บาทครับ ส่วนการทำตลาดนั้นเทสลาได้วางเป้าหมายแรก ๆ เอาไว้ คือกลุ่มลูกค้าชาวจีน และตลาดยุโรปก่อน และอีลอน มัสก์ได้กล่าวว่าโมเดลใหม่ของเทสลาที่ผลิตขึ้นในประเทศจีน จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่แพร่หลายในระดับโลก ไม่ใช่รถยนต์เฉพาะในตลาดประเทศจีนอีกต่อไป ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องติดตามกันต่อไปครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ